อุ๊ย <laughs> โอเคทุกคนเราได้ แต่เราอาจจะโดนใบนั่นเนี่ยอุ๊ย โลมา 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 โลมาโลมาโลมา
ออกประตูมา
โลมา
ฮะ
ยิง forward ยิง forward ยิง forward
ยิงเบอร์สิบ
ยิง forward น่ะ กูว่าละ <laughs> กูจะบ้า
ป่าเลิกกูกดโหวตอยู่ป่าเลิกกูกดโหวตอยู่
โอ้ยพี่พี่ตายเลยโอ้ยจะตาย
คือมันมีสองศพใช่ไหม คนที่ไม่ได้ฆ่าเลยก็จะมีเบอร์ สิบ ห้าเก้า เจ็ดสาม ที่อยู่ห้องไฟ หรือเปล่า เออแต่ใช่ แสดงว่าอีกสองคนที่ฆ่าก็เป็นแมวปะ
เบอร์หกอะ เราได้ระเบิดจากใครมาไม่รู้ที่ห้องไฟแล้วเราก็ให้เบอร์หกไปเอง
<laughs> ก็เนียนอยู่
กำลังจับฆาตกรที่มันแอบแอบอยู่
<laughs> งงว่า
จริง เบอร์สิบหรือเปล่าฆาตกรแอบ
งง
จริงเบอร์สิบชัวร์
ช่วยด้วยโชแป
ฮะ
งช่วยด้วยโชแปงเราจะโดนฆ่าแล้วช่วยด้วย
มาตาเป็นอะไรอ่ะ
โชแปงช่วยด้วย
ฉันเห็นมาตาอยู่ในห้องนี้ประมาณห้าชั่วโมงแล้ว อุ้ย อุ้ย
อุ้ยเหี้ยเหี้ย
อุ้ย อุ้ย <laughs> สิ่งนี้คือ
มาตาเป็นไรอ่ะ พูดมาใส่ตาหรือยังมาตาตอบมาค่ะ เพราะมาตาเป็นคนฆ่าสังหารศพเบอร์ห้า สังหารเบอร์ห้าต่อหน้าต่อตา
แล้วจังหวะเมื่อกี้คือแบบถึงแบบว่าสุดๆอ่ะ
ทุกคนเห็น และอัดคลิปไว้แล้วด้วย
อุ้ยทำไมเราไม่ยัดระเบิดเลยเนาะเมื่อกี้
ถ้ามาตาโกหกโลจะเอาไปประจาน
กำลังนัวเลย ทำไมยังเหลืออยู่อ่ะ
โอ้ยคุณจะบ้า ก็คุณมาตาเขาไม่ได้เป็นไงคุณลุงมาเป็น
ไปดีไปดี
คุณลุงคุณลุงเป็นแมวครับคุณลุงเป็นแมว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 
ไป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  ว้า นอซา ฉันมีอะไรจะบอก นอซอ
อะไร
<laughs> คือกำลังจะส่งระเบิดเลย แล้วคือคนเราจะเป็นโลเดิมอะไรสองตาติดเนี่ยงง อุ้ยป๊อปคอร์นมานี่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 
เนาะ
ป๊อปคอร์นมานี่มานี่มานี่
ปวดขี้น้องปวดขี้
ฮะ ป๊อปคอร์นมานี่ป๊อปคอร์นมานี่ป๊อปคอร์นมานี่
เปล่าไม่ปวด
ฮะ
ให้ตรวจไง
อ๋อโอเค
ตรวจที่
โอเค อุ้ยอะไรอะ
เราเห็นนะไม่เราว่าแปลกๆแล้ว
อะไรอะ ไอ้เหี้ย กูจะบ้า
นี่คือบางกอกเจน ไอ้ใครต้องมา
น้องเพลงฉ่ำอยากเข้ามา
คือ เฮ้ย
อุ้ยต้องหนนะเนี่ย
ไม่หรอก
ยัง
มึงป๊อปคอร์นปะ
จริงป๊อปคอร์นไปไหนละ เออ
อุ้ยขอบคุณมากอุ้ยป๊อปคอร์นเป็นกอง
เออ ไม่เนียนอะไรกูโย
ได้ยิน
เอ้า พวกนี้โยนอะไร
ดาวโลผิดเหรอ
มึงแต่กูเป็นทหารยามนะเนี่ย ออกไปน้องซีซี่
คือ
ไม่ออก ถ้าออกแล้วเราจะเอาอะไรกิน
แต่ว่า
ถ้าออกแล้วเราจะเอาอะไรกิน
ต้องหนตาหน้าแบบนี้ออกไปเลย
ไปดีพี่พี่พี่เอาไปล่องหน
ค่ะ เดี๋ยวแจ้งเตือนกันหมดอ่ะ
ไม่ ไม่
ความจริงที่เอาตังออกไปแค่ยี่สิบพอ
ไม่ออกให้จริงไหม
นี่คือบางกอกแดนซีวีไลเมืองที่ใคร
ไม่ออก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 ถ้าผมออก
บางกอกปีราชาจตุตะราชาดา มีเธอต้องไป
โอ้ยแล้วจะ อันนี้ไม่กันทำไมเนี่ย
โอ้ จริงเดียว จริงเดียว
คือ มิกกี้เมาส์ช่องไหนอ่ะ
ใครร้องจริง
ผมนี่
ใครร้องจริง
เขา จริง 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 จริงจริง
จริงจริง
วอร์มเสียงก่อน
พีพีเริ่มแปลกๆแล้ว อันนี้รู้สึกแปลกๆแล้ว
อ๋อก็เธอไปวันพูดอ่ะพีพีเริ่มแปลกๆแล้วพีพีเริ่มแปลกๆแล้ว
ไม่อยากจะรู้ว่าคนขายแมคโดนัลล์คนขายแมคโดนัลล์ร้องเลยแมคโดนัลล์ร้องเพลงโอเปร่าได้ด้วยสุดยอด
จริง
เฮ้ยใครเป็นพี่ใครเป็นใครเป็น
ได้ยินได้ไง
เบอร์แปดเป็น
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 พี่จากที่ผมดูอ่ะ
พีพีสอง
จริงนอซอได้ยิน
ผมว่าเบอร์สอง
โหวตเบอร์เจ็ดออกมันเป็นแมว จริง
อ่ะดี
เอาเบอร์
ฉันอยู่กับแกแกไม่เห็นฉันหรอเดินตามหลังต่อยๆอยู่ดีพีพีร้องตั้งแต่ไปห้อง
พี่ผมบวชแล้วผมบวชแล้ว
ยังอ่ะ
เอาเอา
โหวตโหวตก่อนโหวตแล้วมันจะมีติ๊ก
ผมว่าห้าว่ะ
พูดแต่คนเดี๋ยวจะเย็นๆนะพี่จะ
จิ้มไปที่
ผมว่าห้า
ใจเย็น
จิ้มไปที่เบอร์สอง
เบอร์เจ็ด
เบอร์สอง
สายตาอย่างเบอร์เจ็ด
ยังไม่
เป็นใครเป็น
มั่ว
เฮ้ยตอบผิดตอบผิด
โหวตแม่
แล้วไปกินนี้
โหวตมึงนั่นแหละไอ้เฮ้ยเหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสังคม
แกด่าเหรอพอแกด่าฉันทำไมอ่ะไม่รักกันเลย
เฮ้ยพี่ผมเผลอโหวตสิบว่ะ
โอ้ยอะไรก็ไม่รู้อ่ะอืม
อยู่นี่ปะเฮ้ย
โอ้ my โอ้ my ไอ้เธอยืนทำอะไรอ่ะว้าโอ้โหรู้งี้ตรวจไปตั้งแต่แรกก็จบแล้ว ไม่น่า <laughs> ไม่น่าห่วงไอ้นี่เลยอ่ะ ยืนแบบนี้พี่รู้สุดๆ แค่นั้นแหละ
ได้อ่ะ อุ้ย
นะ
เฮ้ยไอ้เหี้ย
กูว่าแล้วกูว่าแล้วมีคน
กูจะกูรอระเบิดให้คนนั้นอยู่
ว่าอันเนี้ยเฮี้ยจริงอ่ะไงเดีย
เหลือไอ้เฮยคนเดียวละ
กูรอระเบิดให้ทางไฟอยู่อ่ะ
ไม่ไม่ไม่ถ้าแต่เออเบอร์เบอร์เบอร์หนึ่งไฟดับไฟไฟไฟแปะไฟดับไฟเปิด
อืม
เออโหวตบ้านโหวตบ้านทุกคนมันตอบไม่ได้มันตอบ ตอบไม่ได้งั้นงั้นเบอร์เบอร์สี่เฉลยก่อนได้ไหมว่าเบอร์สี่เฉลยก่อนได้ไหมว่ามัน
จำไม่ได้
ถูกปะเบอร์สี่ประสายตายแล้วจริงปะ
จริง
จริง
จริงจริงใช่ไหมจริง
เออก็จริงก็จริงก็ป้าใส่ก็ตายแล้ว
โอ้ยโดมี่ไม่ตอบตายตอนไฟดับไฟเปิด
ก็ไม่รู้
ลูกจิ้มเลย
รู้ดิต้องรู้
โอ้โห แล้วโอ้โห แล้วโดมี่ฉันกูจะว่าคนโง่ปะเนี่ยโอ้ยไม่น่าใช่ จบ <laughs> แค่นั้นแหละ